สวัสดีครับหมอเบนซ์นะครับ มีคลิปคลิปหนึ่งที่ออกมาว่าการฉีด Filler ในผู้ป่วยอายุ สามสิบสาม ปี ฉีดทั้งหมด หก ซีซี และใช้ เอ็ม อาร์ ไอ ตรวจดู พบว่า Filler กระจายตัว และเพิ่มจำนวนมากขึ้นเป็นถึง สิบสอง ซีซี โดยคนไข้ฉีดบริเวณปากและก็โหนกแก้ม ปกติ Filler เขาเรียกว่าสารอุ้มน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็จะขยายตัวดื่มน้ำมากขึ้น Filler ก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้น แต่สาเหตุที่ Filler กระจายตัวเต็มหน้า อาจจะเกิดจากการฉีดด้วยนะครับ การที่หมอฉีด Filler ลงไปที่ชั้นชั้นหนึ่งเรียกว่าชั้น SMAS นะครับ ลักษณะของชั้นนี้เป็นร่างแห เพราะฉะนั้น Filler ฉีดบริเวณหนึ่งจึงเดินทางไปที่อีกบริเวณหนึ่งหรือกระจายทั่วบริเวณใบหน้าได้ เลยอาจจะเห็นว่า Filler มีการกระจายตัว ซึ่งถ้าเกิดการฉีดที่ถูกต้องนะครับ จะต้องฉีดบนชั้น plane ของบนชั้นเหนือกระดูกนะครับบริเวณหน้าแก้มเพื่อที่จะ support ให้นูนขึ้นนะครับและก็ยกขึ้นนะครับ การฉีดบริเวณที่ถูกต้องนะครับจะทำให้ Product นะครับอยู่กับที่ไม่เกิดการไหลนะครับ แต่การที่เห็น Product กระจายตัวออกเต็มหน้าจากคลิปที่เห็นข้างบนนะครับ ก็จะหมายความว่ามีการฉีดที่ชั้นตื้นเกินไปนะครับ อันนี้ต้องขอฝากไว้ว่าหลาย ๆ คนฉีดไปที่ชั้นนี้ก็อาจจะเป็นชั้นที่ไม่ถูกต้อง